WHO BUZZ นาทีนี้ต้องพูดถึงทำความรู้จักปังพิรุฬห์วัฒน์หนุ่มหล่อความสามารถแน่น ปังสมชื่อ ถือว่าเป็นหนึ่งดาวรุ่งของวงการบันเทิงที่น่าจับตามองอยู่ในขณะนี้ค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มปังพิรุฬห์วัฒน์ที่เดบิวต์การแสดงในบทบาทแรกอย่างชยศในซีรีส์มาแรงตอนนี้อย่างเขมจิราต้องรอด ที่ถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของตัวละครออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้เรื่องหน้าตาคนนี้ก็แพรวๆทั้งหล่อน่ารักสุดๆแถมมีรอยยิ้มที่เสน่ห์อีกด้วยค่ะ WHO BUZZ เลยไม่พลาดจะพาไปทำความรู้จักหนุ่มปังกัน ปังพิรุฬห์วัฒน์ พรมรัตน์เกิดวันที่ 9 มิถุนายน พศ 2547 เป็นหนุ่มไทยแท้ โดยปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งเจ้าตัวเริ่มเข้ามาในวงการบันเทิง โดย casting ในบทชยศเรื่องเขมจิราต้องรอดของค่ายดูมันดิ ที่เจ้าตัวแสดงดีจนดังเป็นพลุแตกกันเลยทีเดียวค่ะทำให้คนรู้จักมากขึ้น และถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล พร้อมเตรียมเสิร์ฟผลงานต่อเนื่องในเรื่องห่อตัวดี Restart และเรื่อง Magic Lover กับค่ายดูมันดิ เรียกว่าปังสมชื่อสุดๆค่ะ ส่วนใครอยากให้ WHO BUZZ เปิดประวัติดารานักร้อง อินฟลูเอนเซอร์หรือเซเลบคนไหนแบบนี้อีก สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของ WHO BUZZ